เอาเดี๋ยว <laughs> สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมทุกคนนะครับ ที่รับชมช่องอีสานบ้านนา channel นะครับ วันนี้ <laughs> มาปอกหน่อไม้นะครับ หลังจากที่หามาแล้วนะครับ จะทำหน่อไม้ส้มแล้วก็แกงนะครับ แกงกินตอนเที่ยงนะครับ มาปอกหน่อไม้ด้วยกันครับ ปอกหน่อไม้นำกันด้วยพี่น้อง
ปันไอเดียจักโตนะ
มันแก่แล้วก็จะเอาวะ
<laughs>
หนึ่งตอนจะไปตัน
ปิ้งไก่แซ่บ
ปอกหน่อไม้ขาว
ๆ อ้าวพี่จามอ่ะ คือเพราะว่าสิก็จะมีเวลาต้มอ่ะ
เอาถาดใส่ด้วยบ่
ไม่ผิดทานเราแบบ นี่เก่ง
ไว้ค่อยผัดใส่เส้นมื้อวันจันทร์ท่านเด้อ
ใส่เส้นสิ ก็ต้มไว้เลย
ผัดหน่อไม้ใส่เส้น
เจ้าอะไรไปขาย
หึ กล่องละคือกัน กล่องละ 10 บาท ขายดีอยู่ด้วยผัดหน่อไม้ หนูเอาไปเลย ผัดใส่เส้นแล้วก็พอละ
มันหลายเลยวันจันทร์
อันนี้มันอมข้าว อมข้าว
อย่างละโล
คนบ่
เวลาอย่าอมข้าวไว้อมอย่างละพอ
มันเบิดอีกครับ
มันก็เบิดเบิด
เออ มันเบิดก็ดี มันบ่เบิดก็ได้กิน
อันนั้นกินข้าวก่อน
เอาได้สูตรสาว
ข้าวก่อนจะเปิดอันใหม่
เผื่อมันเหลือมันบ่อยากกินได้คน
เปิดอันใหม่
มันเหลือบอกว่าอีนุ้ยลุ้นไปกิน กูเราบ่อยากเลย กูขอแข็ง
ขยับเอาไปไกลๆ ขยับเอาไปไกล
เหม็นมาทำไมกัน
บูด
มันแห้งปะ
เออ มันแห้งมันบูด ต้มไปเลย
บางคนเขาก็บ่ตัดออกนิ้ว แต่ว่าเขาอันสปีด เขาเร่งคลิปอะนะ มันแล่นปั๊บปั๊บปั๊บ มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาเด้อ อยากได้หน่อไม้ไปแกงเที่ยงก็ได้ โทรมาได้นะครับ ส่งฟรี ส่งฟรี ไม่มีค่าจัดส่ง <laughs> เขตศรีสงครามส่งฟรี ไม่มีค่าจัดส่ง <laughs> กาบมันก็มีประโยชน์ด้วยนี่ เสียไปให้งัวให้ควายกิน บ่ได้ทิ่มเด้
น้ำเข้า น้ำเข้า
จุ๊บจิ๊บไปใส่นิว
ฮะ
จุ๊บจิ๊บ
ในห้องบ่
ไม่ให้สิ
ไปเที่ยวค่ะอีเข้มคนจิต
ช่วงพักผ่อนเตนอนวันนี้ จะได้เอาร้อนเลยต้องเต็มที่แน่
มันลงมาได้ดอกช่วงคำฝนตกหาน้ำตกหัน
โอ้เขาไปเบิ่งซื่อๆ บอกว่าโอ้ไว้เล็กน้อยนึงเลย
น้องบอกกินบัวเบิ้ง
หนึ่งขุ่น
อย่าอม
สองน้ำไหลแห้งถามไป
มัน
มัน
เป็นขี้โค
เออบ่ได้ให้เขาอันนั้นบ่ได้ให้เขาลง
สกปรกพร้อม ต้องไปช่วงที่
เห็นมันลงบ่ได้บ่ลง
ฝนบ่ตกส่วนบ่ตกนะมันที่
นี่กัน
อันนั้น สิไปสิพาไปดอก กับน้ำตก จักมือจังไป
เตอร์ต้องหาเงินได้หลายได้ปากท้องไปนะ ต้องเลี้ยงลูกน้องได้ไปนะ
โอ้ย
ไปเสื้ออ่ะ
จับกล้องใส่สั้นสินี้กินจะมาม่ากล้องเดียวก็พอบ่
จบแล้วมากินข้าวก่อน เร็ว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 
เอาสีถุงมาไฟหน่อยด้วย
เอามาแล้วมาว่ามีถุงหิ้วแล้วมีแต่ถุงกาแฟ
อ้ำเลยแล้วกิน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 อีกนะ
ก็ได้ว่ะ
เก่งมาก
เดี๋ยวจะไปเก่ง
เก่งมากตัวมือก่อนตัวมือก่อน
เราซีสแต็กจะเอาไปนอน
เออยายสกายแลบกินเงินอยู่ไหม
อันดูลูกเขยเป็นป้องทำไมจะไปติดทุกอย่าง
งามปะนี่บัว
อือหือ ได้ผ่านได้ปอกไหม
ก็คือกระปอกน้องอ้อยหั่นแหละสูตรเดียวกัน โอ้บ่ได้ปอกประกวด
โหกินแข่ง
ผมพร้อมเริ่ม
ก็ไปแกงที่จะใต้อยู่เลย
นี่ที่มาแล้วมา
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ไม่ค่อยลืมตัดดิ
ก็จะลงที่ไหนก็มาทำกัน
อย่าอมกินเลย
นิ้วเจ้าโมงละนิ้ว มิวสิ
10 โมง13
อ๋อ ไปรีปอกหน่อไม้แล้ว
เมื่อวานนี่มันมาเองของเมื่อวาน
มันพ่นนี่แน่นี่ มันตะโกน
มันเปื้อนมือ ย้ำมาเร็วย้ำมาเร็ว
EP 1 EP 2
ต้องปล่อยไว้ให้มันเหี่ยวเท่านั้นก่อนน้ำมันอย่างอันนั้นเนาะ
ยายเอิ้นเถอะ
เรื่องเจ้าไหน
กินเลยไหม
มีคนมาเล่นเหรอ
ไม่กินเลย
บ้านเราไม่ได้เอิ้น
กินด้วยมาเด้อ
ก็ด้วยลูกขา ก็ยังบ่มีรถมีเรือ
ใจหัวก็ว่าค่อยบ่มาแล้วเด้อวันนี้เพิ่นว่าเมื่อ2,600เพิ่นว่า
บ้านเลย
แล้วมันนำมึง ได้
จะว่ายายกูไผว่ายายกูอุล่าว่ายายกู
ดูแล้วอ้าวนั่นยายโก้เพิ่นว่าเพิ่นเมาแล้วบ่รู้แม่นยายโก้คือกันกับยายโก้นี่ ยายนงก็ไม่หมดพันนึงเพิ่นว่า
มันละมีตายแต่ละตะดินไปยืมเงินคนขาหักก็บ่คือเขา
มาเบิ่ง
อุ้ย เบายายหัวของเรา
ตาอันนั้น หัวใหม่ที่ตัวมัน
มันอยู่หน้าบ้านก็เห็นเงินมันคนบอก
น้ำอะไรอยู่
มือพ่อคนตาย แม่บ่เฮอเล่นไฮโลคนเนาะไล่หนีหลับมือแม่คนตายไปเอื้อนคนมาเล่นเอาคนบอกมันมีคนงันคนบอก เอา บ่เฮอเล่นบ่เฮอเล่นคนบอก
เกิน ปานตั้งลกเนาะ
อันโอ่งนะมันนะ แม่มือแม่เพื่อนตายเอื้อนคนมาเล่นไฮโลคนเนาะ
จะมาซื้อปอกหน่อไม้กันเลย ก็คือคนโตนะปอกหน่อไม้
อย่าคือจานเขียดออก ไอ้เหี่ยว
นอกเนื้อย่างไหม
มาใกล้ๆพี่
จะมาเอาป้าเด้อเอาไปจะเพื่อนเลย
เสร็จแล้วครับหน่อไม้พร้อมแล้วจะไปแกงนะครับ
คิดเบิ่งขนาด
พี่คิดไปไหน
กดปิดเลยเหรอ